ทุกวินาทีหนึ่งตารางเมตรของโลกจะได้รับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เทียบเท่ากับหลอดไฟ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย วัตต์ที่เปิดพร้อมกัน ทุกวันหลังจากมืดค่ำเราจะเปิดและปิดไฟหลายครั้งโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่ถ้าเราหลับไปในห้องของเราพร้อมกับเปิดไฟไว้ แล้วเราตื่นขึ้นมาอีกทีในอดีตอันไกลโพ้น คุณจะทำอย่างไร แล้วแสงมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสอง นักวิทยาศาสตร์อิสระสองกลุ่มจากออกฟอร์ดและเวียนนาได้ส่งอนุภาคแสงย้อนเวลาไปในอดีต ต่อมาพวกเขาได้เผยแพร่ผลการวิจัยในแอร์วิกโดยใช้คริสตัลพิเศษแบ่งโฟตอน พวกเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรียกว่าการย้อนเวลากลับแบบควอนตัม Quantum Time Reversal ในกระบวนการนี้โฟตอนจะเคลื่อนที่ไปสู่อนาคตและอดีตพร้อมกัน การวิจัยนี้แม้จะไม่สามารถทำให้มนุษย์สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราก็มีวิธีการที่จะอธิบายถึงกลไกการเดินทางข้ามกาลเวลาในที่สุด และทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยแสงธรรมดา แล้วคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าแสงนั้นมีพลังพิเศษอื่นๆอย่างไรอีก แสงแดดเป็นเพียงแหล่งพลังงานและชีวิตเพียงแหล่งเดียวบนโลกใบนี้ แต่แสงดวงแรกปรากฏขึ้นนานก่อนที่ดวงอาทิตย์จะถือกำเนิดขึ้น จักรวาลของเราถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อ สิบสี่ พันล้านปีก่อน ทันทีหลังจากบิ๊กแบงเป็นพลาสมาที่มีความหนาแน่นและความร้อนสูงมากจนไม่มีสิ่งใดเจาะทะลุได้รวมถึงแสงใช้เวลาเกือบ สี่ร้อย ล้านปีที่จักรวาลจะขยายตัวและเย็นลงเพียงพอจนเกิดการตอบโต้ระหว่างอิเล็กตรอนและโปรตอนทำให้ไฮโดรเจนก่อตัวขึ้นและแสงดวงแรกก็ปรากฏขึ้นในเวลาต่อมาจักรวาลก็ผ่านช่วงเวลาการขยายตัวอย่างรวดเร็วและเพิ่มความยาวคลื่นของแสงดวงแรกเปลี่ยนให้เป็นไมโครเวฟไมโครเวฟเหล่านี้ประกอบด้วยรังสีพื้นหลังไมโครคอสโมวิสจีที่เราเรียกว่ารังสีเลลิกเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราส่องกล้องโทรทัศน์เราจะเห็นแสงที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อนในเวลาเดียวกันกับจักรวาลทำไมรังสีเลลิกไม่หายไป แล้วรังสีเลลิกมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก่อนที่คริสตศักราชจะมาถึงนั้นผู้คนก็ได้คิดถึงธรรมชาติของแสงเป็นอย่างดี ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าเราเห็นโลกโดยรอบเพราะว่าดวงตาของเรานั้นเปล่งแสงวิสัยทัศน์ซึ่งสัมผัสวัตถุได้เท่านั้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหก ร้อยเจ็ดสิบสอง นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษไอแซค นิวตันได้กล่าวถึงทฤษฎีใหม่ของแสงในสีว่าแสงประกอบด้วยสีต่างๆของการหักเหแสงที่แตกต่างกัน และไม่ใช่แสงสีขาวบริสุทธิ์อย่างที่อริสโตเติลได้กล่าวไว้ นิวตันพิสูจน์สิ่งนี้ด้วยการทดลองเขาใช้ปริซึมหักเหแสงแดดและเห็นสีรุ้งทั้งเจ็ดบนหน้าจอที่อยู่ด้านหลังมัน แล้วทำไมเราจึงรับรู้ว่าแสงเป็นสีขาว สิ่งสำคัญคือดวงตาของมนุษย์นั้นมีความไวต่อแสงน้อยกว่ามาก ดังนั้นเราจึงไม่เห็นสเปกตรัมทั้งหมด นิวตันคิดว่าแสงประกอบด้วยอนุภาคสสาร ซึ่งเขาเรียกว่าคอนพัสเซล และมันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสง ทฤษฎีของเขาสามารถอธิบายได้ว่าแสงแพร่กระจายและสะท้อนอย่างไร แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าแสงนั้นสามารถหักเหได้อย่างไร ยี่สิบ ปีต่อมา นักฟิสิกส์ชาวดัตช์คริสเตียนไฮเซนได้ตีพิมพ์ผลงานที่เขากล่าวถึงทฤษฎีของแสงว่าเป็นคลื่น และเพียงหนึ่งศตวรรษต่อมา นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษโทมัสยังได้สนับสนุนทฤษฎีนี้ การทดลองที่มีชื่อเสียงของเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแสงแพร่กระจายในรูปแบบของคลื่น นักวิทยาศาสตร์ได้ส่องแสงผ่านสิ่งกีดขวางสองอันติดต่อกัน สิ่งกีดขวางอันแรกมีรูเดียว ในขณะที่อีกอันมีสองรู หากแสงประกอบด้วยอนุภาคเส้นสองเส้นจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอหลังสิ่งกีดขวางอันที่สอง เส้นหนึ่งเส้นจะอยู่ตรงหน้าแต่ละรูอย่างไรก็ตามสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคือรูปแบบการแทรกสอด เนื่องจากคลื่นทับซ้อนกันมีการเพิ่มขึ้นของกำลังในบางส่วนและลดลงในส่วนอื่นๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลังสิ่งกีดขวางอันที่สองแทนที่จะเห็นเส้นสองเส้น เราจึงเห็นแถบสีเข้มและสีอ่อนเป็นชุดคล้ายกับบาร์โค้ด แนวคิดเกี่ยวกับธรรมชาติของแสงนั้นคล้ายคลื่นถูกครอบงำมาจนศตวรรษที่ ยี่สิบ จนกระทั่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ค้นพบว่าแสงประกอบด้วยอนุภาคย่อยอะตอมไร้น้ำหนักจริงๆ นักวิทยาศาสตร์เรียกพวกมันว่าควอนตา และปัจจุบันพวกเรารู้จักมันในชื่อโฟตอน และแต่ละโฟตอนรวมคุณสมบัติของทั้งอนุภาคนั่นก็คือแรงกระตุ้นและพลังงานและคลื่นก็คือความถี่และความยาว ความคลุมเครือนี้เป็นพลังพิเศษประการแรกของแสงมันทำให้โฟตอนสามารถเคลื่อนที่ในระยะทางอันไกลโพ้นในระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาทีในรูปแบบของคลื่นและยังทำปฏิสัมพันธ์กับกายภาพของโลกภายนอกในรูปแบบของอนุภาคเช่นมันสามารถกระแทกอิเล็กตรอนออกจากอะตอมและทำให้พลังแบตเตอรี่แสงอาทิตย์มีประจุขึ้นหรือเข้าร่วมกระบวนการสังเคราะห์แสง แต่โฟตอนซ่อนพลังวิเศษอื่นๆอะไรไว้อีกนอกเหนือจากนี้ เราก็ยังไม่ค้นพบ แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่รับรู้ได้ด้วยตาของมนุษย์ เกิดขึ้นในแกนของดวงอาทิตย์ โดยอะตอมไฮโดรเจนชนกันและกัน ทำให้เกิดการระเบิดของพลังงานอันทรงพลัง แสงที่ออกมาจากการระเบิดนี้สามารถฆ่าเราได้เลย เพราะว่ามันคือรังสีแกมมา ซึ่งเป็นรังสีที่รุนแรงที่สุดในจักรวาล ความเข้มของรังสีเหล่านี้สูงกว่าแสงที่เราสามารถมองเห็นได้หลายล้านเท่า และนั่นก็เป็นโชคดีของเราที่รังสีนี้ยังไม่สามารถออกมาจากดวงอาทิตย์ได้ในขณะนี้ เมื่อโฟตอนที่เพิ่งเกิดใหม่ออกจากแกนกลางของดวงอาทิตย์แล้ว จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งร้อย ปีในการผ่านชั้นความหนาของอะตอมไฮโดรเจน มันจะสูญเสียพลังงานส่วนหนึ่งไปในโซนถ่ายโอนรังสี ซึ่งโฟตอนจะชนกับอนุภาคและประจุของพลาสมาผลักดันมันไปที่พื้นผิว แต่เมื่อมันไปถึงพื้นผิวแล้ว มันจะอยู่ในรูปแบบของรังสี X โดยเฉลี่ยแล้วโฟตอนจะใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปี แม้ว่าบางตัวอาจอยู่ได้นานกว่านั้นหลายล้านปี จากนั้นโฟตอนจะไปที่โซนพาความร้อน ซึ่งทอดยาวไปประมาณ สองแสน กิโลเมตร และชนเข้ากับอะตอมพลาสมา โฟตอนจะให้ความร้อนจนถึงจุดเดือด แต่อะตอมจะดูดซับโฟตอนและผลักดันไปที่พื้นผิว เส้นทางนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ในช่วงเวลานี้โฟตอนจะเย็นลง เพียงพอที่จะกลายเป็นแสงที่เราสามารถมองเห็นได้ และหลังจากนั้นทั้งหมดจึงจะพร้อมออกจากพื้นผิวของดวงอาทิตย์ โฟตอนแต่ละตัวสามารถหลบหนีออกจากโฟตอนเฟียสและไปอยู่ในอวกาศได้ ซึ่งสามารถมีชีวิตได้อยู่เป็นพันๆล้านปี ซึ่งนั่นทำให้มันแทบจะเป็นเหมือนอมตะไปเลย และนี่คือหนึ่งในพลังพิเศษของมัน อย่างไรก็ตามโฟตอนที่เดินทางมาสู่โลกนั้นมีชะตากรรมที่แตกต่างกันออกไป มันมีเวลาเพียง แปด นาทีเท่านั้นในการเดินทางมาถึงดาวเคราะห์ของเราและตายลงไป โฟตอนที่เข้าไปในอาคารจะบินไปรอบๆและชนกับพื้นผิวต่างๆ เมื่อมันสูญเสียพลังงานไปหมด สิ่งหนึ่งข้างในอาคารนั้นจะดูดซับมันไปอย่างสมบูรณ์ นี่คือกระบวนการที่ทำให้สิ่งของต่างๆอุ่นขึ้นในแสงแดดตามกฎข้อแรกของเทอร์โบไดนามิก พลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายล้างได้ แต่มันเพียงแค่แปลงจากกระบวนการหนึ่งไปสู่กระบวนการหนึ่งเท่านั้น เมื่อเราเปิดไฟในห้องโฟตอนหลายล้านล้านตัวกำลังเติมเต็มห้อง ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกดูดซับโดยวัสดุต่างๆ แต่บางส่วนจะสะท้อนจากพื้นผิว นี่คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ในขณะที่เปิดไฟห้อง ห้องจะได้รับฟลักซ์โฟตอนที่คงที่ และกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้ตั้งแต่การแผ่โฟตอนของหลอดไฟไปจนถึงการสะท้อนและดูดซับจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งในล้านวินาที อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่แค่แหล่งกำเนิดแสงธรรมดาเท่านั้นที่แผ่โฟตอนได้ แต่มนุษย์เรายังมีความสามารถในการเรืองแสงตัวเองอีกด้วยการเรืองแสงแบบชีวภาพ ในปี สอง พันเก้า นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นได้ตัดสินใจค้นหาว่ามนุษย์มีพลังพิเศษนี้ด้วยหรือไม่ การทดลองของพวกเขาได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวันพัช นักวิจัยได้นำอาสาสมัครเข้าไปในห้องมืดที่มีกล้องถ่ายภาพที่มีความไวสูงมากในห้องนั้น พวกเขาได้บันทึกการเรืองแสง และพบว่าความสว่างของมันไม่คงที่ คนเราจะเรืองแสงน้อยที่สุดในระยะเวลา สิบนาฬิกา และสว่างที่สุดในเวลา สิบหกนาฬิกา เหล่านักวิทยาศาสตร์นั้นเชื่อมโยงเรื่องนี้กับการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ใดๆระหว่างการเรืองแสงและความร้อนของร่างกาย การเรืองแสงของเราเป็นแสงที่เย็นโดยสิ้นเชิงหรือไม่ หรือเป็นแสงแบบไหน ในเวลาเดียวกัน ใบหน้าของเรานั้นจะเรืองแสงสว่างกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายเล็กน้อย นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ค้นพบว่ากระบวนการทางชีวเคมีใด โดยเฉพาะที่รับผิดชอบต่อผลกระทบนี้ ความเข้มของการเรืองแสงของเรานั้นต่ำกว่าที่ตาของมนุษย์จะสามารถตรวจจับได้ประมาณพันเท่า ตาของมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับรู้คลื่นแสงที่อยู่นอกเหนือกว่า สี่ถึงแปดร้อย เทราเฮิรตซ์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์จึงมองไม่เห็นรังสีอินฟราเรดและอัลตราไวโอเลตซึ่งเกินกว่าขีดจำกัดเหล่านี้ไปอย่างมาก ดังนั้นส่วนแบ่งที่ใหญ่กว่าของสเปกตรัมจึงมองไม่เห็นสำหรับมนุษย์ในขณะที่มีผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้ นี่คืออีกหนึ่งพลังพิเศษของแสง แต่เราสามารถควบคุมพลังพิเศษของโฟตอนได้หรือไม่ อาจจะใช่ แต่เราจะจับพวกมันได้อย่างไร ประเด็นก็คือโฟตอนเป็นอนุภาคที่ไม่มีมวล และความไม่มีมวลนั้นเป็นพลังพิเศษที่ทำให้มันสามารถเดินทางได้รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยความเร็วแสงการเดินทางในสุญญากาศอยู่ที่ประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที แสงสามารถโคจรได้ในระยะเวลาน้อยกว่า หนึ่งส่วนสิบเจ็ด วินาที ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่มีสิ่งใดที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่านี้แล้ว ในเวลาเดียวกันเมื่อโฟตอนเคลื่อนที่ เวลาสำหรับมันจะหยุดลง จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถควบคุมพลังพิเศษนี้ และใช้ความเร็วแสงสำหรับการบินในอวกาศได้ ถ้าใครสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วเท่ากับโฟตอน เวลาสำหรับพวกเขาจะเคลื่อนที่ช้ากว่าผู้ที่สังเกตจากโลก และความเร็วเช่นนั้นจักรวาลจะดูต่างออกไป ดวงดาวที่บุคคลนั้นเข้าใกล้จะกลายเป็นสีน้ำเงิน และดวงดาวที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาจะกลายเป็นสีแดง คำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ก็คือคลื่นแสงของดวงดาวที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาจะสั้นลง ทำให้วัตถุดูเป็นสีน้ำเงิน ในขณะที่คลื่นจากดวงดาวที่อยู่ด้านหลังจะขยายออกจนกลายเป็นสีแดง ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ดอปเปอร์อย่างรุนแรง แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านอวกาศแทบจะไม่มีเวลาได้เพลิดเพลินกับกระจกหน้าต่างของยานอวกาศเลย เนื่องจากสิ่งที่อยู่ภายใต้สถานการณ์นี้หรือสถานการณ์อื่นๆจะเป็นอะตอมไฮโดรเจนจำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถแยกแยะได้ โดยความเร็วขนาดนี้ทุกอย่างจะกลายเป็นฝูงอนุภาคอันตรายที่พุ่งชนยานอวกาศและทำให้มันร้อนขึ้นจนถึงอุณหภูมิที่เหลือเชื่อได้อย่างรวดเร็ว ตามทฤษฎีแล้วเกราะป้องกันและปลอกหุ้มที่ทำจากวัสดุพิเศษ ซึ่งจะป้องกันยานอวกาศพร้อมกับมนุษย์ในนั้นจากการถูกขั้วอาจจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ แต่ไม่ว่าความเสี่ยงทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ในปี สองพันยี่สิบ นักวิจัยฮาร์ดแวร์ได้ประดิษฐ์วิธีการที่ช่วยให้เราเข้าใกล้ความเร็วแสงบนยานอวกาศระหว่างดวงดาว พวกเขาแนะนำให้ใช้พลังงานระเบิดแบบซูเปอร์โนวา คุณจะต้องใช้ใบเรือพลังงานแสงอาทิตย์ หรือแม่เหล็กที่ช่วยสร้างแรงดันและแรงขับเคลื่อนที่ไม่ต้องการเชื้อเพลิง ยานอวกาศที่ติดตั้งใบเรือที่มีน้ำหนักน้อยกว่าครึ่งกรัมต่อตารางเมตรจะต้องวางอยู่ห่างจากซูเปอร์โนวาอย่างน้อยหนึ่งล้านกิโลเมตร ใบเรือต้องทำจากวัสดุที่พับได้และสะท้อนแสงได้สูง อย่างไรก็ตามด้วยวิธีนี้เราจะไปถึงความเร็วแสงได้เพียงหนึ่งในสิบเท่านั้นแม้แต่โฟตอนเองก็ไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเสมอไป เว้นแต่ในสุญญากาศ พวกมันสามารถช้าลงได้ในขณะที่ผ่านบางวัสดุ ระดับที่สภาพแวดล้อมบางอย่างทำให้แสงช้าลง คือดัชนีการหักเหของแสงตัวอย่างเช่น ในบรรยากาศของโลก แสงจะเคลื่อนที่ได้เร็วเกือบเท่ากับเมื่อเดินทางผ่านสุญญากาศโดยช้าลงเพียง สามใน หนึ่งหมื่น ของความเร็วแสงเท่านั้น แต่เมื่อผ่านวัสดุหนาแน่นเช่นเพชร แสงจะช้าลงเกือบครึ่ง อย่างไรก็ตามแสงยังคงเดินทางผ่านอัญมณีด้วยความเร็วเกิน หนึ่งแสน กิโลเมตรต่อวินาที ดังนั้นโฟตอนจึงเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าความเร็วแสง แต่โฟตอนสามารถเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วแสงได้หรือไม่ เมื่อพิจารณาถึงกฎทางฟิสิกส์ทั้งหมดแล้ว คำตอบก็คือไม่ได้ เมื่อความเร็วแสงถูกบรรลุแล้วเวลาสำหรับโฟตอนจะหยุดลงชีวิตทั้งหมดของมันคือช่วงเวลาเดียว โดยทั่วไปการทำให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นก็เหมือนกับการพยายามทำให้รถที่ไม่เคลื่อนที่ช้าลงไปอีก แต่ทีมนักวิจัยจาก Lawrence Livermore National Laboratory ในแคลิฟอร์เนียและ University of Rochester ในนิวยอร์กได้ทำการทดลองและพิสูจน์แล้วว่ามันยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่พวกเขานั้นจะสามารถหลีกเลี่ยงกฎที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นักวิทยาศาสตร์สามารถผลักดันให้ความเร็วแสงสูงขึ้นกว่าเดิมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเขาใส่โฟตอนลงไปในพลาสมาร้อนที่ซึ่งการกระแทกกันจะทำให้เกิดคลื่นที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วของกลุ่มโดยใช้เลเซอร์ นักวิจัยได้ฉีดอิเล็กตรอนออกจากไฮโดรเจนและฮีเลียมไอออนฟลักซ์ การกระทำเช่นนี้ทำให้เกิดความเร็วของกลุ่มของแรงกระตุ้นที่ส่งมาจากแหล่งกำเนิดแสงที่สองเปลี่ยนไป นี่เป็นอีกหนึ่งพลังพิเศษของแสงที่ขัดแย้งกันเอง ซึ่งสามารถทำลายกฎฟิสิกส์ได้ด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากนักวิทยาศาสตร์ช่วยให้โฟตอนเร่งความเร็วขึ้น นั่นหมายความว่ามันสามารถรับพลังพิเศษได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบพลังพิเศษของโฟตอนแต่ในปัจจุบันพวกเขาสามารถมอบพลังพิเศษใหม่ๆให้กับมันและใช้พลังเหล่านั้นเพื่อบรรลุเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติได้ ในปี สอง องพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียได้ตีพิมพ์รายงานในวารสาร Nature Physics นักวิจัยได้ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั่นคือ การแช่แข็งแสง นักวิทยาศาสตร์ได้ยิงเลเซอร์อินฟราเรดเข้าไปในกลุ่มอะตอมอุณหภูมิต่ำมาก อะตอมดูดซับโฟตอนบางส่วนในขณะที่ส่วนที่เหลือยังคงติดอยู่ในกลุ่มแช่แข็ง เนื่องจากการวิจัยนี้คอมพิวเตอร์ควอนตัมจึงสามารถเข้าถึงได้ง่ายพอๆกับสมาร์ทโฟน แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเราเรียนรู้ที่จะไม่เพียงแค่หยุดโฟตอน แต่ยังสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของมันได้ด้วย ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยดัลลัสจัดการหยุดโฟตอนและตรึงไว้นานถึง หกสิบ วิ พวกเขาได้แบ่งปันผลลัพธ์ของการทำงานของพวกเขาใน Physics Review Letters พวกเขาใช้ผลึกทึบแสงและทำให้เย็นลงจนถึงอุณหภูมิที่ต่ำมาก พวกเขาเผาด้วยเลเซอร์เพื่อกระตุ้นซูเปอร์โพซิชันควอนตัมของทั้งสองสถานะและทำให้มันโปร่งใสสำหรับย่านความถี่เฉพาะ จากนั้นพวกเขาใช้เลเซอร์อีกอันเพื่อกำหนดเป้าหมายไปยังผลึกที่โปร่งใสอยู่แล้ว ในกระบวนการแผ่รังสีพวกเขาปิดการทำงานของความโปร่งใสของผลึกและแสงของเลเซอร์ก็พบว่าแสงนั้นติดอยู่ในผลึก โดยใช้วิธีเดียวกันนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถตรึงภาพแสงสามบรรทัดได้ ลองนึกภาพว่าคุณส่องไฟฉายเข้าไปในห้องที่ปิดประตู จากนั้นเมื่อคุณเปิดประตูอีกบานภายหลัง แสงจะหลุดออกมา เวลาที่ใช้ในการติดอยู่ก็อาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของผลึก ปัญหาหลักในปัจจุบันคือ มันไม่ทำงานในห้องที่อยู่ในอุณหภูมิปกติ เช่นอุณหภูมิห้อง ความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนที่ของแสงนั้นเป็นก้าวสำคัญสู่การพัฒนาเราเตอร์ควอนตัม ซึ่งเป็นเพียงเราเตอร์เท่านั้นที่ช่วยสร้างอินเทอร์เน็ตควอนตัมที่ปกป้องการแฮกอย่างรวดเร็วและเป็นพิเศษได้ แต่ในขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ยังคงทดลองคุณสมบัติอื่นๆของแสง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคเชตและเวียนนา University of Technology อ้างว่าพวกเขาสามารถสร้างคลื่นแสงที่ไม่เหมือนใครซึ่งสามารถเดินทางผ่านวัตถุทึบแสงได้ พวกเขาได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาของพวกเขาในวารสาร Nature Photonics นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างลำแสงที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเกือบทั้งหมดในสภาพแวดล้อมที่ทึบ เพียงแต่ทำให้ลำแสงนั้นอ่อนลงเล็กน้อย ลำแสงสามารถวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางและปรากฏลวดลายโดยที่เหมือนกับตัวเองไม่ได้ผ่านการหักเหอะไรมาเลยได้ ในฐานะที่เป็นสภาพแวดล้อมการกระจายแสงที่ไม่เป็นเนื้อเดียวกันนั้น นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้สังกะสีออกไซด์และผงขาวขุ่นระหว่างการทดลอง นักวิทยาศาสตร์ได้ส่งสัญญาณแสงเฉพาะเจาะจงต่างๆ ผ่านผงและศึกษาว่ามันไปถึงเซ็นเซอร์ที่ว่างอยู่ข้างหลังได้อย่างไร เราจะสามารถมองเห็นผ่านผนังได้เร็วๆนี้หรือไม่ การค้นพบดังกล่าว ลบขอบเขตทั้งหมดของจินตนาการ และในด้านการแพทย์ และการศึกษาทางชีวภาพ พวกมันจะนำไปสู่การปฏิวัติอย่างแท้จริง โรงพยาบาลใช้รังสีเอ็กซเรย์เพื่อมองเข้าไปในร่างกาย เนื่องจากความยาวของคลื่นที่ยาวกว่า จึงสามารถแทรกซึมเข้าไปในผิวหนังเราได้ ความสามารถในการโฟกัสแสงไปยังจุดเฉพาะภายในวัตถุเปิดโอกาสใหม่ๆอย่างแท้จริง ด้วยวิธีนี้เราสามารถมองเข้าไปในเซลล์ด้วยซ้ำ นอกจากนี้นักวิจัยยังคงค้นหาน้ำพุแสงทางเลือกและพวกเขาก็ได้เรียนรู้วิธีการสกัดแสงจากเสียงแล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรียกว่า Sonoluminescence อย่างไรก็ตามปัจจุบันมันใช้ได้แค่กับเฉพาะของเหลวเท่านั้น ปรากฏการณ์นี้ถูกพบครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่จนกระทั่งช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักวิจัยจึงเริ่มศึกษาอย่างละเอียด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า Sonoluminescence ไม่ใช่ลักษณะเฉพาะของน้ำเท่านั้น แต่ยังรวมถึงของเหลวอื่นๆ รวมถึงก๊าซบางชนิดด้วย ในขณะเดียวกันพลังงานเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างลำแสงที่ค่อนข้างทรงพลังได้ ด้วยการวิจัยนี้เราอาจลืมหลอดไฟแบบดั้งเดิม และประดับตกแต่งบ้านของเราด้วยดนตรีที่เราชื่นชอบในเร็วๆนี้ ขอบคุณพลังพิเศษของโฟตอนและนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาพวกมัน แล้วเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ในเมื่อวานนี้ก็กำลังจะกลายเป็นความจริงในวันนี้ บริษัท Hyperstain Biotechnology ของแคนาดาได้พัฒนาและจดสิทธิบัตรวัสดุบางอย่างที่ยืดหยุ่นได้ ซึ่งพวกเขาอ้างว่าทำให้เกิดความล่องหนแบบควอนตัมหรือ quantum stent เอง ที่มีลักษณะคล้ายกับพลาสติกประกอบด้วยเลนส์ขนาดเล็ก ซึ่งแสงลำแสงที่ทะลุผ่านจะกระจายออกไป ดังนั้นทุกสิ่งที่อยู่ห่างจากวัสดุในระยะทางหนึ่ง จึงมองไม่เห็นมัน มันไม่ได้ดัดแปลงลำแสงรอบวัสดุในสเปกตรัมที่มองเห็นได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงรังสีอัลตราไวโอเลตและอินฟราเรดด้วย ซึ่งทำให้มองไม่เห็นด้วยตา อุปกรณ์ถ่ายภาพตอนกลางคืน หรือว่าอุปกรณ์จับความร้อน มันก็มองไม่เห็นเลย เรียกได้ว่ามันเป็นวิธีการล่องหนแบบสมบูรณ์แบบ การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงและการเดินทางข้ามจักรวาลอาจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม